วันนี้นะครับ มีโอกาส ได้มาถ่ายต้นไม้นะครับที่ ปลูกไว้เป็นสิริมงคลสำหรับ บ้านนะครับ วันนี้จะนำมาให้ชมหลายชนิดนะครับก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี หลายสายพันธุ์นะครับ ปลูกไว้ตาม แนวบ้านนะครับรอบบ้านนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ มีบอนสีด้วยนะครับ บัลลังก์เงินอโกนิมานะครับ เศรษฐี เรือนนอก กวัก มหาลาภนะครับ แล้วก็ รวยไม่เลิกนะครับ แล้วก็มี เสน่ห์จันทร์อีกหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีพุทธรักษาด่างนะครับ นี่ครับ พุทธรักษาด่าง อันนี้สวยงามมากนะครับพุทธรักษาด่างนะครับ นี่ครับ แตกหน่อเยอะแล้วนะครับ นี่ครับหน่อมีประมาณห้าหกหน่อนะครับเอามาต้นเดียวนะครับแต่แตกหน่อเยอะแล้ว ถือว่าเป็นพันธุ์ที่หายากเหมือนกันนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้เน้นอะไรนะครับแต่ ชอบนะครับชอบก็เลย นำมา ปลูกเป็นสิริมงคลนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์นะครับ แต่เป็นเสน่ห์จันทร์บุตรนะครับไม่ด่างนะครับต้นนี้นะครับ เผื่อลูกออกมาจะด่างนะครับก็เลย ส่วนมากเสน่ห์จันทร์เยอะนะครับแล้วก็บอนดำตูนนะครับหลายอย่าง เศรษฐีก้านทองนะครับ เสน่ห์จันทร์ขาวอโกนิมา เศรษฐีก้านทอง แล้วก็ เสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันเหลืองเสน่ห์จันนาคนะครับมีทุกเสน่ห์จันนะครับ เสน่ห์จันโกเมนนะครับมีหมดนะครับ นะครับ เผื่อใคร ที่นิยมปลูกนะครับ นิยมปลูกว่านเส แล้วก็อันนี้ก็ พิโล นะครับ พิโล เอ่อเป็น พิโลดำนะครับพิโลแบ็กนะครับ นี่ครับตัวนี้ อันนี้เป็น เสน่ห์จันนาคนะครับตัวนี้ เสน่ห์จันทร์ก็จะ ได้ชมกันสวยๆนะครับ ต้นเล็กๆก็มีนะครับ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับต้นจะสวย เสน่ห์จันทร์หน้าค่อนข้างสูงนะครับ สั่งเป็นไม้เนื้อเยื่อ นาคป่าเสน่ห์จันทองนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ใบ ใบจะออกเป็น เผือกๆเลยนะครับตัวนี้ เสน่ห์จันแดงโบราณนะครับ อันนี้ เสน่ห์จันเขียวเสน่ห์จันหอมนะครับมีบทนะครับอยู่นี่ ก็ให้ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ จันแดงป่านะครับ แดงป่าเนี่ยจะ เป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนมากจะมีจันดำ ดำโบราณดำเต่าเกียรติ แล้วก็นาค อันนี้พิโลก้านส้มนะครับตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เราก็มานะครับ พี่น้องที่ นิยมปลูก ว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับปลูกต้นไม้นะครับเรา สบายใจนะครับอันนี้เป็น